สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวสินค้าอีกหนึ่งตัวของทางร้านนะคะ คือรีวิวตัวเจ้าตัวนี้นั่นเองค่ะ เจ้าตัวนี้จะเป็นนาฬิกาแคมเมรานะคะ ซึ่งถ้ามันตั้งอยู่ในห้องแล้วมันจะน่ารักขนาดไหนเดี๋ยวพาไปดูกันเลยค่ะ เป็นไงคะ น่ารักเลยใช่ไหมคะ เจ้าตัวนี้นะคะก็คือตัว Wi-Fi เอช ดี Smart Camera ค่ะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นอีกตัวที่น่าสนใจมาในรูปแบบของนาฬิกาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเลยดีกว่าค่ะว่าในส่วนในกล่องเขาให้อะไรมาบ้างค่ะ ในกล่องก็จะประกอบไปด้วยตัวสายนะคะ ยู เอส บี ค่ะ แล้วก็มาในหน้าตาของลักษณะที่เป็นเหมือน อืม เมทัลลิกค่ะ รูปทรงมีความมินิมอลมากค่ะ สามารถใช้เป็นอีกหนึ่งเฟอร์นิเจอร์ในการตกแต่งบ้านได้เลยค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันการใช้งานของกล้องตัวนี้ค่ะ กล้องตัวนี้มีแบตภายในตัวนะคะ เดี๋ยวเราเปิดไปดูข้างในค่ะ ว่าประกอบไปด้วยอะไรบ้างค่ะ ข้างในจะประกอบไปด้วยตัวถ่านนะคะสำหรับสำรองไฟ แล้วก็จะมีช่องสำหรับใส่ เอส ดี card ช่องสำหรับเสียบ ยู เอส บี แล้วก็ตัวปุ่มตรงนี้นะคะ ให้เราเลื่อนไปทางด้านซ้ายเป็นการเปิดตัวกล้องค่ะสำหรับเปิดครั้งแรกนะคะ กล้องก็จะขึ้นไฟสีฟ้าแล้วก็สีแดงจำนวนสองครั้ง หลังจากนั้นระหว่างที่กล้องกำลังดำเนินการใช้งานอยู่เนี่ยนะคะ กล้องจะขึ้นเป็นไฟกระพริบสีแดง พอเราเปิดการใช้งานเรียบร้อยแล้วค่ะ ตัวสินค้าของเราก็จะมาในรูปแบบของนาฬิกาดิจิทัลแบบนี้นั่นเองค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวแอปพลิเคชันสำหรับเจ้ากล้องตัวนี้ค่ะ แอปพลิเคชันชื่อว่า Home Eye ค่ะ เราเข้าไปดาวน์โหลดได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเรากดติดตั้งตัวแอปพลิเคชันค่ะ เรียบร้อยแล้วเราก็เปิดได้เลยค่ะ หน้าจอแอปพลิเคชันก็จะประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปที่การเชื่อมต่อ Wi-Fi กันเลยดีกว่าค่ะสำหรับเจ้ากล้องตัวนี้นะคะ เชื่อมต่อ Wi-Fi ที่ เอ วาย เอส ตัวนี้เลยค่ะ เรากดเชื่อมต่อเลยค่ะ จากนั้นเรากลับไปที่หน้าแอปพลิเคชันค่ะ กด Cancel ค่ะ จากนั้นเราก็เข้าไปที่หน้ากล้องได้เลย กด Play ได้เลยค่ะ ลักษณะกล้องก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นั่นเองค่ะ ซึ่งกล้องตัวนี้นะคะ มีความคมชัดในระดับ Super เอช ดี เลยทีเดียวค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ กล้องตัวนี้ไม่สามารถหมุนองศาตามที่ต้องการได้ แต่สามารถปรับซ้ายขวาขึ้นลงได้ แล้วก็สามารถปรับความคมชัดความสว่างของตัวภาพได้ค่ะ ในส่วนของฟังก์ชันทั่วไปนะคะ สามารถอัดวิดีโอได้ถ่ายภาพได้ แล้วก็ยังมีในโหมดของอินฟราเรดตอนกลางคืนด้วยค่ะ สามารถถ่ายภาพกลางคืนได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวค่ะ ตัวนี้ก็เป็นสินค้าอีกตัวหนึ่งที่แนะนำค่ะ สามารถเป็นเฟอร์นิเจอร์ แล้วก็สามารถใช้งานได้อย่างอเนกประสงค์เลยทีเดียวค่ะ และนี่คือภาพที่ได้จากการอัดเมื่อสักครู่นี้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับฟังก์ชันการใช้งานต่างๆของนาฬิกากล้องตัวนี้อเนกประสงค์สุดๆไปเลย ยังไงก็ขอฝากสินค้าตัวนี้และตัวอื่นๆของทางร้านด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ